มากันที่รัฐสภากันบ้างค่ะ วันนี้ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในสมัยสามัญนัดแรกนะคะ ก็จะมีการพูดถึงในเรื่องของการที่จะพูดถึงพระราชกำหนด สอง ฉบับ แล้วก็มีคำถามว่าถ้าทุกๆคนเนี่ยเดินทางกันมาจากทั่วทุกสารทิศ
ครับ
เรื่องของความปลอดภัยในรัฐสภาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนสำหรับโควิด สิบเก้า มีคำยืนยันในเรื่องของการวางมาตรการดังกล่าว มาจากรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองค่ะ คุณสุภชัยโพสุ ก็ระบุว่ามั่นใจในมาตรการของทางรัฐสภาที่เข้มงวดกวดขัน ตรวจสอบเรื่องโควิด สิบเก้า กันอย่างละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้สวมหน้ากากอนามัยขณะอยู่ในบริเวณอาคารรัฐสภา มีการที่จะบอกว่าในเรื่องของการที่จะเข้าไปที่รัฐสภาเนี่ยให้ทำแบบสอบถามก่อน
ครับ
เหมือนช่วงก่อนหน้าที่เราจะไปพักการที่มี
อา
คิว อาร์ Code ขึ้นให้ อันนี้ก็สามารถที่จะทำแบบสอบถามได้เช่นกันนะคะ เพื่อคัดกรองกันในเบื้องต้นนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้ค่ะทางคุณสุภชัยก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องมาตรการความพร้อมสำหรับประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะ ยี่สิบแปด พฤษภาคม มาตรการต่างๆที่ทางสำนักเลขาธิการและก็สำนักรักษาความปลอดภัยเขาวางเอาไว้อย่างเข้มงวด ก็ถือว่าพร้อมเปิดประชุมแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีคลัสเตอร์ใหม่ที่แคมป์คนงานก่อสร้างซึ่งเชื่อมโยงกับอาคารรัฐสภา เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ใกล้ชิดกันขนาดนั้นนะ เพราะว่าตัวแคมป์เนี่ยอยู่ที่นนทบุรี ส่วนอาคารรัฐสภาเนี่ยอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ขอให้ประชาชนเนี่ยคลายความวิตกกังวลลงไปค่ะ แต่ว่ามีคำถามว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ามันฟังดูสุ่มเสี่ยง ยังเปิดประชุมสภากันต่อเหรอ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่บ้านที่มีรายงานว่าติดเชื้อ เขาได้ส่งตัวไปรักษาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ส่วนการที่ติดเชื้อมาเนี่ยเพราะว่ามีความใกล้ชิดกับคนงานก่อสร้างนั่นเองนะคะ
อ๋อ
นอกจากส่งตัวแม่บ้านคนนี้ไปรักษาแล้ว ก็ยังหาผู้สัมผัสเสี่ยงเนี่ยมาตรวจ เขาบอกว่ามีจำนวนไม่มากค่ะ เป็นแม่บ้านที่มาทำงานใหม่ แล้วก็ดูแลพื้นที่ชั้นล่าง ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับอาคารส่วนประชุมนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ ก็มีการพูดถึงมาตรการต่างๆ เขาบอกว่าก็มีแบบคัดกรองโควิด สิบเก้า อย่างที่ขึ้น คิว อาร์ Code ให้ แล้วก็อาจจะมีการที่จะสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะ หรือว่าหมอชนะควบคู่กันไปด้วย มาถึงอาคารรัฐสภาแล้ววัดอุณหภูมิร่างกายกันก่อนเลยค่ะ ลิฟต์โดยสารใช้ได้ครั้งละไม่เกิน หก คน ส่วนสื่อมวลชนเนี่ยอันนี้ก็คึกคักแน่นอนละเพราะว่าการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยหลายๆคนก็รอคอยนะคะ เขาบอกว่านอกจากจะต้องมีบัตรสื่อมวลชนที่ทางสำนักงานออกให้ งดเว้นการแลกบัตรชั่วคราวไปก่อนนะคะ ก็ขอให้ใช้ทีมการเมืองที่มีบัตรแหละ เดินทางมาทำข่าวกันก่อนจะได้ปลอดภัย มากันได้หนึ่งทีม ทีมละไม่เกินสามคน ถ้าเป็นโทรทัศน์ก็พอดีละค่ะ ก็คือมีช่างภาพ ผู้สื่อข่าว แล้วก็ผู้ช่วยช่างภาพ สาม คนพอดี แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะมาหลายทีมดักหลายมุมอย่างที่เคยทำมาอาจจะต้องงดไปก่อนนะ จะได้ลดความแออัดละค่ะ ส่วนสื่ออื่นๆ หนังสือพิมพ์หรือว่าออนไลน์เนี่ยขอให้มาสำนักละหนึ่งคน สัมภาษณ์สมาชิกที่จุดที่จัดเอาไว้ให้เท่านั้นนะคะ จะได้ลดความเสี่ยงการสัมผัสเชื้อค่ะ ส่วนเรื่องของข้อกำหนดสำหรับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะต้องเว้นระยะห่างกันอย่างน้อย หนึ่งเมตรครึ่ง เป็นการนั่งเก้าอี้ห่างกันนะคะ เพื่อที่จะได้นั่งในที่ของตัวเอง
ฮะ
แล้วก็ในจุดที่กำหนดเท่านั้น นอกจากนี้ก็ขอให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ถ้าจะลุกขึ้นอภิปราย ถ้าต้องการที่จะถอดหน้ากากอนามัย ต้องขออนุญาตประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วค่ะ ว่าจะอนุญาตหรือไม่ ส่วนเรื่องของการรับประทานอาหารเนี่ยจะมีอาหารกล่องที่จัดเตรียมเอาไว้ให้ ไม่มีการนั่งรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะได้ลดโอกาสเสี่ยง คือหลังๆเนี่ยเขามีการพูดถึงว่าการนั่งรับประทานอาหารร่วมกันแล้วมันต้องถอดหน้ากากอนามัยนะก็เลยกลายเป็นว่ามีการติดเชื้อแพร่เชื้อแล้วก็สัมผัสเชื้อเกิดขึ้น ก็ลดความเสี่ยงตรงนี้ไปนะคะส่วนข้อปฏิบัติสำหรับบุคลากรจากหน่วยงานต่างๆ ที่จะเดินทางมาในการประชุมสำหรับการประชุมเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้แจ้งชื่อล่วงหน้ามายังสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร จะได้มีการที่จะเรคคอร์ดเอาไว้นั่นแหละ แล้วก็สามารถเข้าออกอาคารได้นะคะส่วนบุคคลที่จะมายังอาคารรัฐสภาเนี่ยนอกจากต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดเอาไว้อย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็เรียกว่ามีการที่จะต้องสแกน คิว อาร์ Code ต่างๆด้วย ก็ขอให้ประชาชนมั่นใจละค่ะ เป็นสิ่งที่ทางคุณศุภชัยโพสุย้ำมานะคะ ส่วนบุคลากรหรือว่าสมาชิกต่างๆเนี่ยถ้าไม่ให้ความร่วมมือโอกาสติดเชื้อก็ยังมีอยู่แหละ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือกันหน่อยนะในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด ถ้าเข้มงวดกันทุกคนเนี่ยคลัสเตอร์รัฐสภาที่ทุกคนจับจ้องกันอยู่ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ลองไปฟังเสียงคุณศุภชัยพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
ขอให้ท่าน สมาชิกที่จะเข้ามาร่วมประชุม ขอให้พี่น้องประชาชนที่คอยลุ้นอยู่ว่าจะเกิดคลัสเตอร์ใหม่ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ก็ขอให้สบายใจได้ นะครับขอให้สบายใจได้ ผมมั่นใจว่ามาตรการต่างๆที่มีอยู่นี้สามารถที่จะ ป้องกันไม่ให้การเกิดการติดเชื้อไวรัสโคโรนาในสภาผู้แทนราษฎรเราได้ เว้นแต่ บุคลากรที่ อยู่ในสภาเว้นแต่ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติไม่ได้ให้ความร่วมมือไม่ปฏิบัติตาม ข้อ บัญญัติของสบคที่กำหนดเอาไว้ไม่ได้ปฏิบัติตามแนวปฏิบัติที่ทางสำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรวางเอาไว้ ก็โอกาสที่จะติดเชื้อมันก็ย่อมเป็นไปได้แต่ถ้าทุกคนเข้มงวดเนี่ยผมเชื่อว่า คงจะไม่เกิดคลัสเตอร์ใหม่อย่างแน่นอน